ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับช่อง FreeZing Channel และคลิปในวันนี้ก็เรียกว่าจะมาทำตามคำขอจากคลิปที่ อ่าสักสักคลิปหนึ่งนะ ซึ่งก็เป็น ก็มีคนได้ทำการขอมาว่าอยากจะให้สอนวิธีการ skill วาร์ปเข้าหลังอีกแล้วนะ ซึ่งผมก็เคยทำไปแล้วนะก่อนหน้านี้ ซึ่งก็หลายเดือนแล้วล่ะนะเออซึ่งคลิปนี้ก็จะมาทำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะอืมไม่รู้ว่าจะรวม trick แบบ skill วาร์ปด้วยเลยดีหรือเปล่า อ่าคลิปนี้ก็จะขอเป็น skill วาร์ปอย่างเดียวก่อนละกันนะเออไม่อยากจะวุ่นวายอะไรมากนะ ซึ่งมันก็มีเงื่อนไขอยู่ประมาณไม่กี่ข้อนะที่แบบ เงื่อนไขเราต้องพร้อมก่อนนะแล้วเราค่อยแบบเราจะวาร์ป skill เข้าหลังได้โอเค ข้อที่หนึ่งเลยก็คืออีกฝั่งต้องอยู่ในระยะ skill ของเรานั่นเองนะซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าถ้าไม่ได้อยู่ในระยะ skill ของเรา skill ของเราก็จะ skill ไม่ถึงอีกฝั่งนะเออนี่คือข้อแรกแล้วก็สำคัญเลยนะข้อนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคือเราต้องรู้ระยะ skill ของเรานะว่าไอ้ skill วาร์ปของเราเนี่ยมันวาร์ปได้ไกลเท่าไหร่ซึ่งไอเรื่องของระยะการวาร์ปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครเลยนะเพราะอย่างแบบ skill ของแชงเขียวเนี่ยเวลาที่มันมีฮาคิอะนะไอ้ skill วาร์ป skill หนึ่งของมันเนี่ยมันจะวาร์ปได้ไกลขึ้นไงอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวละครนะว่า skill วาร์ปของตัวละครนั้นมันจะวาร์ปได้ไกลแค่ไหนนั่นเองนะ และข้อที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะซึ่งก็คือเราต้องไม่หันหน้าไปใส่ศัตรูนั่นเองนะอันนี้คือสำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราหันหน้าไปใส่ศัตรูอะแล้วมันอยู่ในระยะ skill ของเราด้วยอะมันก็จะเป็นการแบบ skill ไปเฉยๆนะเออแต่ว่า ถ้าเราแบบอ่าหันหน้าแบบหันออกด้านข้างอ่ะขอแค่หันออกด้านข้างนิดนิดหน่อยอ่ะ อาจอาจจะไม่นิดหน่อยก็ได้ประมาณแบบอ่า เก้าสิบองศาเนี่ย คือจากด้านหน้านะแล้วเราหันไปด้านซ้ายเนี่ยเท่านี้เราก็แบบ อ่าสามารถกด skill วาร์ปเข้าหลังได้แล้วนะเออหรือว่าหรือที่แบบที่ใช้กันเลยก็คือแบบเดินหันหลังนะ แต่ว่าไอการเดินหันหลังเนี้ยเราต้องเราต้องเดินให้แน่ใจด้วยนะว่ามันต้องอยู่ในระยะ มันต้องอยู่ในระยะ skill ของเรานั่นเองนะโอเค อยู่ในระยะ skill ของเราแล้วก็ อ่าเราจะไม่หันหน้าใส่อีกฝั่งนั่นเองนะโอเคเงื่อนไขก็มีเป็นประมาณนี้นะโอเคเราก็ไปลองทำจริงกันเลยดีกว่า ซึ่งวิธีทำเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายเลยนะก็คือเราทำการแบบกด skill นะ แล้วก็ทำการกดล็อกเป้า แค่นั้นเลยง่ายๆแค่เงื่อนไขเราครบอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเนี่ยเราก็ทำการแบบวาร์ปเข้าหลังอีกฝั่งได้ง่ายๆแล้ว และไอ้และไอ้วิธีเนี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบใช้แบบนิ้วปลาหมึกนะหรือคือแบบใช้สามนิ้วหรือใช้สี่นิ้วนะคือถ้าไปดูของแบบต่างชาติเล่นเนี่ยมันมี มีอยู่คลิปหนึ่งนะของช่องเลด เลดเกมอะที่เป็นที่เป็นคนที่เรียกว่าอัดเกมนี้ของประเทศญี่ปุ่นนะเขามีการแบบเปิดมือไงแล้วเขาก็เล่นสองนิ้วนะแล้วก็มีแบบวาร์ปเข้าหลังโดยใช้แค่สองนิ้วนะซึ่งไอ้วิธีเนี้ยสาสามารถใช้สองนิ้วก็สามารถทำได้แล้วนะโอเคเราก็มาเริ่มที่ ไปลองในโหมดฝึกซ้อมกันเลยดีก่อนดีกว่านะในโหมดฝึกซ้อมหรือในโหมดสร้างห้อง เอ่อโหมดโซโล่เล่น battle เล่นกัน เอ่อหรือในโหมดโซโล่แบบเล่นเก็บ rank เนี่ย ไม่ใช่ดิหรือในโหมดโซโล่เล่นเก็บเพชรเนี่ยไอ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ pause ให้ดูก่อนนะคือไอตัว ไอ ไอตัวเนี้ย ไอตัวละครที่เราต้องกดล็อกเป้าเนี่ยมันจะอยู่ติดริมกว่า อ่าในตอนเล่น rank จริงนะในตอนเล่น rank จริงมันจะขยับมาอีกนิดหนึ่งนะ เนี่ยตอนในโหมดในโหมดโซโล่อะไรที่แบบต้องไปเจอบอทเนี่ยมันก็จะติดอยู่ตรงนี้หรือถ้าแบบอยากจะลองเล่น อยากจะลองซ้อมกับบอทก่อนก็ไปซ้อมในห้องที่มันเป็นโหมดโซโล่ที่แบบมันต้องเล่นกันสี่ต่อสี่นะโอเค โอเคเงื่อนไขเรามาอยู่ในระยะ skill ใช่ไหมเราหันหลัง ได้แค่นี้เลยอันนี้ก็อยู่ในระยะ skill นะอันนี้เราไม่ได้หันหน้าใส่ฝั่งนะเพราะว่าตอนนี้เราหันหน้าชิดกำแพงอยู่ ใช่ป่ะ ตอนนี้มัน เออเอาใหม่เลย โอเคเนี่ยเราหันหลังใช่ไหมเรากด skill ปุ๊บเรากดเล็ง มันไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ มันอยู่ระยะใกล้เกินอันเนี้ยอันเนี้ยเอาใหม่เลยเรารอฮิฮิวมานะเนี่ย skill เนี่ย เรากด skill แล้วเรากดล็อกเป้านะแค่นี้เลยวิธีการฝึกก็ เอ่อสำหรับกราฟนะ อืมก็ วิธีการฝึกผมแนะนำให้มาฝึกในหมวดอ่าในหมวดไอ Survivor หนึ่งร้อยนะแล้วก็ใช้เหรียญที่ฆ่าได้แล้วย่น cooldown skill นะ ซึ่งสมมุติว่า skill ไอตัวที่เราเล่นเนี่ยมันส่วนใหญ่มันเป็น skill หนึ่งนะพวก skill warp เนี่ย ก็จะใส่เหรียญที่ฆ่าได้แล้วย่น cooldown skill หนึ่งทั้งสามเหรียญเลยเอามาฝึกในโหมดนี้ก่อน หรือถ้าแบบเป็น skill warp เนี่ยมันดันเป็น skill สองนะ ก็ใช้เหรียญที่เวลาฆ่าได้แล้วก็จะย่น cooldown skill สองทั้งสามเหรียญนะก็มา เอามาใส่แล้วก็มาลองฝึกในโหมดนี้กันได้นะ โอเค เดี๋ยวเราสร้างสถานการณ์ก่อน นะอยู่ตรงนี้นี่เราแบบแบบหันข้างนะ มันก็ได้เหมือนกันนะ หรือเราจะแบบเราจะไม่เห็นตัวอีกฝั่งนะ แบบนี้ อ่าสมอ่าสมมติเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมเรากด skill แล้วเรากดล็อกเป้า มันก็จะเข้าไปข้างหลังนะเนี่ย คือถ้าเงื่อนไขเราครบแบบอยู่ในระยะ skill และเราหันหลังใส่ฝั่งแล้วคือเราไม่หันหน้าใส่ฝั่งเนี่ย มันก็จะ warp เข้าหลังได้แบบง่ายๆนะ อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ พวกที่แบบ มีสิ่งกีดขวางอะไรมากั้นเนี่ยอย่างยกตัวอย่างก็อย่างพวกใยของโดฟามิงโกเนี่ยเราจะไม่ทำการแบบ warp ไปข้างหลังใยนะเพราะว่า มันก็เหมือนแบบการใช้ skill ปกตินั่นเองนะคือเวลามีกำแพงมาเนี่ย skill warp มันก็จะไม่ได้ warp แบบทะลุกำแพงได้นะเออนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเออถ้าแบบเราใช้เทคนิคการในการ warp เข้าหลังแล้วมันก็จะ warp ติดกำแพงเหมือนเดิมนะอืม โอเคมันแค่แบบเป็นเทคนิคที่ทำให้ฝั่งไม่ไม่ได้รู้ตัวนะเราทำแบบเนี้ยเรากด skill เนี่ย อีกฝั่งมันก็ไม่รู้ตัวนะแบบ สมมุติเรากำลังเดินนู่นเดินนี่เดินนั่นอ่ะเราแบบกด skill เราเอาใหม่เลยเมื่อกี้ไปกดเล็งอ่ะสมมติเราเดินนู่นเดินนี่เดินนั่นเราเราเรากด skill เรากดเล็งนะ มันก็จะวาร์ปเข้าหลังได้แบบง่ายๆเลยนะสามารถใช้แค่สองนิ้วนะแต่ว่าต้องกดเร็วนิดหนึ่งนะโอเค คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะ ก็มีเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะเออสำหรับ สอนเทคนิคการ วาร์ปเข้าหลังนั่นเองนะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Freezing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันเดี๋ยววาร์ปเข้าหลังโชว์ เอาใหม่ เดี๋ยววาร์ปเข้าหลังโชว์ กด skill กดปุ่ม skill ไม่โดนเอาใหม่เดี๋ยววาร์ปเข้าหลังโชว์ โอเคไปละเจอกัน